สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาอยู่กับ Ycar กันอีกแล้วนะครับ อ่าวันนี้เรามีรถเจ๋งๆมาให้เพื่อนๆดูคันหนึ่งนะครับ อ่าเป็นไงให้ดู detail ก่อน ก่อนที่จะเข้าเรื่องให้ดู detail ก่อนไม่ต้องพูดกันเยอะ หืมดูโดยรวมก็รู้แล้วว่าสวยที่เห็นน้ำน้ำแบบเป็นน้ำหยดๆอย่างนี้ไม่ใช่เพิ่งล้างนะครับฝนตกนะครับยังไม่ล้างเลยด้วยคือเคลอะมากๆนะครับวันนี้ล้างรถแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆดูแต่คือวันนี้ช่วงนี้มันค่อนข้างงานยุ่งนะครับก็เลยไม่ค่อยมีเวลานะฮะนี่อ่ะเป็นไงแต่งตัวเข้าธีม รถเลยเนาะ อันนี้เป็น Lambretta แต่ไม่บอกนะว่า V อะไรนะครับแต่เพื่อนๆก็อาจจะบอกว่าเออกูดูหน้าปกก็รู้แล้วว่าคือรุ่นอะไรเครื่องอะไร นะฮะแต่คือจะบอกว่าหน้าตามันเนี่ยอาจจะคล้ายๆกันนะครับอย่าง วี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วี สองร้อยเนี่ยคล้ายกันเลยแต่ถ้า เอ็กซ์ สามร้อยเนี่ยก็คือจะเป็นอีกอีกลักษณะหนึ่งนะครับตูดไฟท้ายหัว ด้านหน้ามันก็จะต่างกันเลยนะครับมีจุดต่างเยอะมากนะครับผมเรามาไล่เรียง detail คันนี้กันหน่อยดีกว่าว่า คันนี้ detail มันมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้นะครับว่าคันนี้คือ วี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือว่า วี สองร้อย นะครับก็ฝากใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับผมผมอยากรู้ว่า เพื่อนๆเหล่าสาวก Lambretta เนี่ยจะมีจะมีใครแบบจับผิดหรือหรือรู้บ้างนะฮะที่นี่อาจจะมืดนิดนึงนะครับ มันอาจจะเป็นน้อยนะในกล้องอันนี้ผมใช้ โทรศัพท์ถ่ายนะครับ อ่ากล้องนี้เพื่อนๆได้ดูจาก เอส ยี่สิบสอง Ultra นะฮะ โทรศัพท์ที่ซูมดวงจันทร์ได้โอเค นี่ครับผม Special V หนึ่งสองห้า โอเคก็น่าจะรู้กันแล้วแหละว่าเป็น V อะไรนะครับก็ดูจากเพจตรงนี้ได้นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นโลโก้นะครับผมโลโก้ Lambretta นะฮะตัวนี้ก็มีเอ่อเพจของ ยู เอส เอ ด้วยนะครับแปะไว้เก๋ๆนะฮะ ไฟเลี้ยวก็ซ้ายขวานะครับ นี่ไม่มีแตกไม่มีชำรุดนะฮะ อาจจะมืดนิดนึง สำหรับเพื่อนๆบางคนที่เอ่อไม่สามารถเดินทางมาดูรถได้ด้วยตัวเองนะครับผมก็มีบริการส่งนะครับทั่วประเทศไทยเลยนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาดูในในคลิปนี้ได้อ่าเห็นไหม ตรงนี้มีมีแผลนิดนึงนะครับผมเป็นรอยนิดหน่อยแต่ไม่เคยล้มนะ เพราะว่าถ้าถ้ารถที่ส่วนใหญ่ที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยถ้าล้มน่ะตรงขอบด้านนี้คือจะไปหมดเลยแต่อันนี้เป็นอยู่จุดหนึ่งนะครับแสดงว่าเล็กน้อยมากนะครับ ก็คือแบบว่าโดนขูดขีดแค่นั้นเอง อ่าเนี่ยครับตุ้มปลายไอตัวตุ้มตุ้มปลายเบรกเนี่ยมันก็จะไปด้วย นะครับคันนี้ไม่มีเกิดอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ทางร้านเราการันตีให้ได้เลยฮะ กระจกก็ยังอยู่นะครับครบสวยขอบกระจกไม่มีนะครับเป็นลงเป็นรอยนะครับล้มหมดห่วงได้เลยครับผม นะฮะนี่ครับไม่มีรอยล้มเพราะว่าส่วนนี้มันจะนูนนูนออกจากรถ ยังไงส่วนที่ล้มก่อนเนี่ยเพื่อนๆดูได้เลยว่าจะมีตัวตุ้มปลายแฮนด์นะครับกระจกแล้วก็ขอบตัวพลาสติกสีดำนะฮะแล้วก็ตัวนี้ นะครับผมตัวพักเท้าเนี่ย จะโดนก่อนเพื่อนเลย ซึ่งคันนี้ไม่มีนะจ๊ะนะครับสะอาดสะอาดใสๆนะครับนี่เป็นไง คันนี้เรียวๆนะยังไม่ล้างนะ ถ้าล้างจะขนาดไหนเนี่ย นะครับเพื่อนๆอาจจะดูรูปนิ่งภาพนิ่งในเพจได้นะครับ อ่ะผมขออนุญาตเปิดเลยแล้วกัน กดเปลี่ยนสีจอได้เหมือนเดิมนะครับ นี่เห็นไหม เดี๋ยวรอก่อนแน่เป็นไง เปลี่ยนสีจอได้นะครับ เขียวแดงชมพูฟ้าม่วงอะไรก็แล้วแต่นะเพื่อนๆจะจะดูกัน ตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูทริปนะครับ ระยะทางไมล์สะสมคันนี้อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ มาต่อกันนะครับ ไฟเลี้ยวนะฮะ เลี้ยวซ้ายนะจ๊ะ จอติดปกตินะจ๊ะ ซ้ายเป็นไงบ้าง โอ้โห ชัดเจน ชัดเจน วันนี้ผมมาคนเดียวไง ก็เลยไม่มีเพื่อนถือกล้อง นะครับ ก็เลยถ่ายแบบเรียวๆ มาดูด้านขวาหน่อยนะจ๊ะ โอเค ไฟหน้าเป็นไง โอ้ย ส่องถึงดวงจันทร์เลย นะครับ นี่ ไฟท้ายนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็อยู่ในโคมเดียวกันนะฮะ คันนี้เป็นทะเบียนสงขลาด้วยนะครับ เจ็ดสองหกแปด เบาะคันนี้นี่อ่ะ ผมให้ดูเบาะ เบาะคันนี้ก็จะเป็นอารมณ์แบบเบาะน้ำตาลนะ ทำมาใหม่ นะครับ บางคนบอก เอ้ย ทำไมพี่ไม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 ่ทำเบาะเดิมล่ะ เพราะว่าอันนี้คือตั้งใจที่จะทำเบาะใหม่มาให้เพื่อนๆเลย เดี๋ยวผมให้ดูก่อน หุ้มเบาะใหม่เนาะ นะครับ ดูงานได้ตะเข็บ นี่ครับ ตะเข็บสวย ตะเข็บงานได้ครับ เบาะน้ำตาลมันตัดกันดีนะ เอาจริงๆนะ เนี่ยมองไกลๆ มันดูมีอะไรอะถ้าเบาะดำมันก็ดูกลืนๆกันเนาะ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ไม่ชอบก็ไปเปลี่ยนไปหุ้มใหม่ก็ได้นะ นี่ พวกรอยต่อพวกอะไรอย่างงี้ก็ยังไม่ได้หักนะ ไม่กองแกงนะ อันนี้นะ นี่เป็นเบาะเดิมนะครับ ฟองน้ำเดิมนะจ๊ะ ดูก็แม็กปกตินะครับ แม็ก งานไทยครับผมงานบ้านเรานะครับ นี่อ่ะ ต่อมานะครับ นี่เป็นขยะ <laughs> ลืมเอาออก โอเคครับ นี่ก็จะเป็นเพจเลเบลนะครับ ของตัวรถ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ครูบ็อก ยูบ็อก อะไรก็ว่าไปเป็น ยูบ็อก แล้วกัน อึ๊บ โอ้โห ไม่ได้ มัน <coughs> มาคนเดียวมันก็จะลำบากเนาะ มือนึงถือกล้อง นี่ระดับเอาไว้ใส่นะครับ มีสามเลเวล แล้วก็นี่นะครับผม เป็นตัวฐานรองนะครับ ระบายน้ำได้ นะครับ เว้าให้กับตัวเครื่องนะฮะ ก็เอาไว้ใส่เบียร์ใส่อะไรนะครับ ไปกินกับเพื่อนได้นะครับ นี่คือสภาพเครื่องนะจ๊ะ ดูสภาพเครื่องกันนิดนึงนะครับ อืม เป็นไงบ้าง อ่า ให้ดูสภาพเครื่อง ใสๆ หัวใจสี่ดวงนะครับ ดูไปพร้อมกัน ไม่จำเป็นต้องมาดูรถก็ ซื้อกันได้นะครับ ซื้อขายออนไลน์ได้ทั่วประเทศไทยนะครับ แต่นี้คืออยากให้ดูเรียวๆนะครับ เครื่องอาจจะร้อนนิดนึงนะ มือถือ มันก็จะมีตัดบ้าง อ่า อันนี้เป็นตัว นี่เลย ถังน้ำมันนะ ใสๆ ไม่มีสนิม นี่ปิดปิดสนิท นะครับปิดไว้ก่อน ตรงนี้นะครับก็จะมีเอ่อเป็นในส่วนของซีลอนนะครับเรื่องปกติครับ Lambretta ทุกรุ่นนะครับผมอาจจะมีสีร่อนบ้างนะครับ โอ้มีพี่ยามขึ้นมานะฮะ มีสีร่อนนิดหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้ สติกเกอร์มอกสติกเกอร์ คิว ซี ก็อยู่ครบนะครับเนี่ยมีสองอันนะฮะ อ่า นี่ครับสภาพยังไม่ได้ล้างเลยนะ ครับก็เดิมๆอะครับอันนี้คันนี้เครื่องเดิม นี่ครับเป็นตัวหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับเฉลยเลยก็แล้วกัน โอเค มาดูฝั่งนี้บ้างอ่าฝั่งนี้ตุ้มปลายแฮนด์เดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับผมเดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้ใหม่หามาใส่ให้นะฮะ ตุ้มปลายแฮนด์เนาะก็จะมีแถบไปให้นะครับ ตัวนี้โครเมียมใสๆอยู่เลย ใส่หัวใจสีดวง โอเค อ่าตัวนี้ก็เป็นตัวตัดไฟนะจ๊ะเหมือนเดิมเช่นเคย ก็สตาร์ทไม่ได้นะครับกดล็อกปุ๊บอ่ะสตาร์ทได้ไหม โอเคไม่ได้เนาะ นะครับ เพื่อเป็นการล็อกนะครับตัวนี้ VIN number นะครับไปขูดเลขแชสซี เลขรถนะครับ โอเค เผื่อเพื่อนๆบอกว่าเออดู layout ตัว handlebar รถก่อนว่าเป็นยังไง ลักษณะก็จะประมาณนี้ครับ รอยร่อนคันนี้ไม่มีนะ อาจจะมีตรงนี้นิดนึง นะครับมันเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวเนาะกดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นี่ไฟสูงนะ โอ้โหสูงได้ใจเลยอะ บีบแตรหน่อย เสียงดีนะครับเกรงใจเขา นะครับเขาน่าจะนอนกันแล้ว โอเค ก็ detail ก็ประมาณนี้ครับมีรถมาด้วย ผมไม่รู้ว่าผมจะหลบยังไงนะ คิดว่าพี่เขาน่าจะผ่านไปได้นะครับ โอเคนะครับนี่ detail สวยๆนะครับเห็นเหนียงด้วยเมื่อกี้นี้ Lambretta V หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ ก็ไม่มีใครช่วยถือกล้องนะครับก็ลำบากอย่างเงี้ยครับชีวิต โอเคครับถ้าใครชอบคันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดหัวใจด้วยนะครับทุกในทุกช่องทางเลย ถ้าเกิดว่าคุณอยากสนับสนุนช่องเรานะครับ Ycar นะครับผม อย่าลืมนะครับฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับราคาเดี๋ยวผมลงไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรีวิวขับให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกันนะครับกับเจ้านี่นะครับผม ไปเจอกันเลย อ่าพร้อมยัง กุญแจนะครับกุญแจสำรองครับมีให้สองดอกนะครับกับคันนี้ Lambretta V หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราคาเบาๆแน่นอนนะครับราคาจับต้องได้ราคาโจร นะครับ ให้หัวฉีดวิ่งนิดนึง นะครับส่วนนี้จะเป็นไฟสูงนะจ๊ะ นี่ไฟสูงเป็นไง สูงได้ใจผมสตาร์ทเลยก็ได้ ทีเดียวติดนะจ๊ะ ทำไปเล่นไป มีระยะฟรีประมาณหนึ่ง โอเคลุย อะไรลองลอง ลองลองขี่เลย อยากให้เพื่อนๆดูท่าทางการขับมากเลย วู้ฮู้ engine brake ดีมากนะครับ กำมือเดียวก็อยู่ ว้าว วงเลี้ยวไม่แคบนะ วงเลี้ยวประมาณหนึ่ง รุ่นนี้ หรือว่าว่าผมถือกล้องถ่ายด้วยแหละ นะครับ มันก็จะ นี่ท่านั่ง สบายนะ ขาวางเต็มสองขาเลย เป็นเป็นท่าขับแบบ สบายๆอ่ะ จะเหยียดคุณก็ถอยนั่งด้านหลังมานิดนึง คุณก็เหยียดขับได้ นะครับ ครับ สบายๆครับคันนี้ ขี่วนเล่นซื้อข้าวในหมู่บ้านก็ได้นะคันนี้ เออขี่ดู จังหวะออกจากซอย จังหวะ ขับออกไปข้างนอก ว้ายฝนตก อ่ะมาลุยกัน นะครับ โอ้ขึ้นหกสิบไวมาก <laughs> แต่ฝนตกอันตรายครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย